สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรกูรูครับรายการที่คุณผู้ชมจะได้พบกับกูรูทางด้านการเกษตรที่จะมาให้ความรู้หรือว่าให้เทคนิคในแง่ของการทำเกษตรกรรมครับ เกษตรกรชาวสวนส้มโอทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าการปลูกส้มโอเนี่ยต้องรอระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตในรุ่นแรกนานถึง สี่ถึงห้า ปีเลยทีเดียวครับ คำถามก็คือว่าแล้วระหว่างนั้นเราจะหารายได้จากเรื่องของอะไรกันครับวันนี้ครับอาจารย์อำไพวรรณ พลานุวัฒน์มีคำตอบเรื่องนี้ให้แก่คุณผู้ชมแล้วครับอาจารย์รออยู่ที่จังหวัดชัยนาทแล้วครับ
ตัวมะละกอก็ดีหรือจะเป็นกล้วยไข่ก็ดีเป็นเราเรียกกันว่ามันเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะนั่นก็คือในระหว่างที่เราไม่มีผลผลิตจากไม้ยืนต้นตรงเนี้ยจะสามารถทำให้เรานั้นมีค่ากับข้าวได้ประกอบกับว่าตอนนี้ถ้าเราสังเกตนะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าไอ้มะละกอบ้านเราส่วนใหญ่นะคะอย่างพันธุ์ที่เรา เรากินดิบนะคะพันธุ์กินดิบเนี่ยที่นิยมมากที่สุดมันจะชื่อว่าแขกนวลหรือแขกนวลมาเลนะคะเป็นมะละกอที่เราเอามาทำส้มตำลูกจะจะค่อนข้างผิวเนี่ยจะผิวออกสีอ่อนหน่อยกับอีกตัวนึงก็คือเป็นมะละกอที่เรากินสุกนะคะมะละกอกินสุกนั้น พันธุ์บ้านเราที่นิยมจะเรียกกันว่าแขกดำตัวแขกดำในรูปร่างหน้าตาไม่ต่างจากแขกนวลที่ต่างก็คือสีเปลือกตอนเขียวเนี่ยมันเข้มกว่านะคะแล้วก็ตอนสุกมะละกอตัวแขกดำเนื้อจะออกสีแดงเป็นส้มแดงแต่ถ้าเป็นตัวแขกนวลเนี่ยเมื่อสุกสีมันจะอ่อนกว่าแล้วเวลากินจะไม่อร่อยในทางกลับกันก็คือถ้าเป็นมะละกอตัวแขกดำที่เรากินสุกหากเราเก็บดิบแล้วเอามาทำส้มตำหรือขายเป็นส้มตำเนี่ยมันจะเหนียว เพราะงั้นมะละกอที่ดีที่สุดสำหรับทำส้มตำก็คือตัวแขกนวลหรือแขกนวลมาเล แต่ถ้าจะกินสุกต้องเป็นแขกดำต้องเป็นพันธุ์โกโก้หรือพันธุ์สายน้ำผึ้ง เอ่อทั้งหมดในบ้านเราเนี่ยมันหลายสิบปีมาละประมาณสักเกือบสามสิบปีมาละที่ว่ามะละกอบ้านเราอยู่ๆเนี่ยมันเกิดอาการยอดหงิกเหลืองแล้วก็ใบนั้นเป็นเป็นวงวงเป็นวงแหวนนะคะ เอ่อยอดข้างบนเนี่ยอยู่ๆมันจะสั้นลงสั้นลงแล้วก็เหลือง ที่ลูกเวลาเราเก็บมาเนี่ยที่ผิวเปลือกมันจะมีลักษณะเป็นวงสีเขียวๆเราเคยสังเกตไหมคะโรคนั้นเราเรียกกันว่าโรคยอดเหลืองของมะละกอหรือบางทีเรียกกันว่า โรคใบจุดนะเป็นเป็นโรค จุดวงแหวนของมะละกอเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งปลูกเพียงแค่ต้นเดียวก็เป็น ที่ทาง จังหวัดขอนแก่นเขาจะมีนักวิชาการคนหนึ่งที่เก่งเรื่องมะละกอชื่อคุณวิไลประสาทศรีเขาก็พยายามคัดเลือกสายพันธุ์ออกมาจนกระทั่งได้ตัว
ครับ
น่าจะเป็น แขกนวลหรือแขกดำนะอุ้ยของของสกของศรีสะเกษแขก
แขกนวล
แขกนวลแขกดำศรีสะเกษ
แขก
แขกดำศรีสะเกษเป็นแขกดำศรีสะเกษที่ทนทนต่อโรคนะแต่ว่าพอปลูกไปปลูกมาก็ กลายเป็นกลายเป็นมีโรคเหมือนกันแล้วประมาณสักห้าปีที่แล้วมั้งที่มันออกข่าวหนังสือพิมพ์ว่ามะละกอที่ทนโรคที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นมะละกอที่เราเรียกกันว่าตัดแต่งยีนก็คือมีการเปลี่ยนยีนของมันเนี่ยโดยเอาเอาไอ้ตัวยีนของตัวเชื้อใส่เข้าไปในมะละกอเลยทำให้มะละกอนั้นทนต่อโรคไม่เป็นโรคใบใบด่างวงแหวนแต่ปรากฏว่าบางทีเราเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเราก็ไปกลัวเรื่องของมะละกอตัดแต่งยีนนะก็มีชาวบ้านเนี่ยใส่เป็นชุดอวกาศเลยบุกเข้าไปในสถานีวิจัยของขอนแก่นเนี่ยแล้วก็ที่ท่าพระนะคะไปทำลายต้นพวกนั้นหมดเลยหลังจากนั้นเราก็ไม่มีมะละกอที่ทนต่อโรคอีกเลยเออปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาสายพันธุ์มะละกอตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ทางที่ทางท่าพระที่ขอนแก่นเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเขาผสมพันธุ์ขึ้นมาเราให้ชื่อว่าเป็นขอนแก่นแปดสิบหรือท่าพระแปดสิบนะคะเป็นมะละกอกินสุก ลูกจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้รูปร่างหน้าตาจะคล้ายกับตัวปลักไม้ลาย นะคะจะคล้ายปักไม้ลายแต่ว่าที่ดีก็คือมันทนโรค ตัวปักไม้ลายเองเนี่ยปัจจุบันก็จะเริ่มไม่ทนโรคแล้วเพราะว่ามะละกอเขาสามารถที่จะผสมข้ามพันธุ์ได้ ถ้าเราปลูกตัวปักไม้ลายห่างจากมะละกอพันธุ์อื่น นะหมายความว่าในในรอบๆสวนเราหรือใกล้ๆเนี่ยไม่มีมะละกอพันธุ์อื่นเลยมะละกอพันธุ์ปักไม้ลายที่เราเอามาเริ่มต้นปลูกมันจะคงสายพันธุ์ได้แล้วจะทนต่อโรคงั้นเราก็เก็บเม็ดต่อได้แต่ถ้าเราปลูกมะละกอตัวปักไม้ลาย เราปลูกตัวเนี้ย คือตัวขอนแก่นแปดสิบ แล้วมันมีมะละกอสายพันธุ์อื่นปนอยู่ด้วยในที่สุดเวลาที่เราเก็บเม็ด เราเก็บเม็ดนะจากต้นใดต้นหนึ่งก็ตามที่เราปลูกอยู่ใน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 สวนเราเนี่ยมะละกอจะกลายพันธุ์เรียบร้อยเพราะว่าเขาสามารถข้ามมาจากมะละกอพันธุ์หนึ่งเกสรตัวผู้นะมาผสมกับเกสรตัวเมียของอีกพันธุ์หนึ่งได้แล้วทำให้ เม็ดที่เราเก็บจากลูกเนี่ยมันกลายพันธุ์แล้วเพราะมันมีเลือดพ่อเลือดแม่สายพันธุ์อื่นเข้าผสมนะคะ ตัวปลักไม้ลายเองถ้าเป็นพันธุ์เริ่มต้นจริงๆเนี่ยจะทนต่อโรคพันธุ์ฮอลแลนด์ก็ดีหรือปลักไม้ลายก็ดีชื่อเขาจริงๆเป็นเป็นพันธุ์มะละกอที่มาจากประเทศเม็กซิโก แล้วก็เอามาปลูกบ้านเราที่บ้านปลักไม้ลาย ที่นครปฐมที่กำแพงแสนนะคะชาวบ้านก็เรียกชุดหนึ่งก็เรียกกันว่าเป็นปลักไม้ลาย อีกชุดหนึ่งก็คือก็ไปเอาพันธุ์มันเหมือนกันแต่เป็นเป็นคนที่ไปเที่ยวประเทศฮอลแลนด์แล้วไปกินมะละกอที่ประเทศฮอลแลนด์แล้วมาอร่อยก็เอาเม็ดกลับบ้านเราเอามาปลูกบ้านเราแล้วก็ตั้งชื่อว่าฮอลแลนด์จริงๆแล้วตัวเดียวกันทั้งหมด โอเคนะคะ ทีนี้อย่างไอ้เจ้าตัวเจ้าตัวปักไม้ลายเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะฮอลแลนด์ก็ดีนะคะ รูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะเหมือนฟักเขียว นึกถึงฟักเขียวแบบฟักอ่อนน่ะนึกออกใช่ไหมคะ หัวท้ายเนี่ยจะเท่ากัน นะคะแล้วไม่หวงเม็ด นั่นก็คือลูกหนึ่งเวลาเราผ่าแล้วเราเก็บเม็ดเนี่ยเราจะได้เม็ดเนี่ยโอ้โหเป็นหลายพันเลยนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นพันธุ์ที่เราไปซื้อกินสุกเองในตลาด มันรับประกันไม่ได้ว่ามันผสมข้ามแล้วหรือยัง มันมีเลือด ตัวอื่นผสมแล้วหรือยัง แต่ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไปเอามาจากต้นฉบับเลย ผลไม้ก็ดีผักก็ดีที่ออกสีแดงนั้นจะดีต่อสุขภาพ สารที่มีอยู่ในผักผลไม้สีแดง จะเป็นสารที่เขาเรียกกันว่าเป็นแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่ต่อต้านมะเร็ง นะคะกินมะละกอนะคะกินพวกแครอทนะคะซึ่งมันมีแคโรทีนด้วยถ้าเป็นแครอทนะคะเราจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเนี่ยลดลง นะคะแล้วก็ลูกๆหลานๆเนี่ยให้เขาพยายามกินผลไม้พวกนี้ให้เยอะขึ้นนะคะเพราะงั้นถ้าเราปลูกเองก็ไม่ต้องไปเสียเงินนะคะแล้วถ้ามันมีเหลือพอนะคะพวกนี้เนี่ยหากเราปลูกเพียงแค่ห้าต้นสิบต้น โอกาสของการขายน้อยมาก แต่ถ้าเรารวมใจกันปลูก เอาพื้นที่ว่างก็ดี หรือพื้นที่ที่หลังจากที่เราปลูกต้นมะละกอต้นเล็กไปแล้ว เอาพวกนี้เป็นพี่เลี้ยง เราจะสามารถที่จะมีรายได้เลี้ยงสวนได้ อย่างมะละกอเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะเก็บกันเพียงแค่ประมาณสองคอ ใช้เวลาประมาณปีครึ่งสองคอเนี่ยใช้เวลาปีครึ่ง แล้วอย่างดกๆ อย่างกรณีของฮอลแลนด์หรือปักไม้ลายเนี่ยคอหนึ่งเนี่ย มันเป็นมันเป็นยี่สิบสามสิบกิโลเหมือนกัน ปัจจุบันถ้าเราสามารถรวมกลุ่มกันได้ แล้วมีผลผลิตที่ออกสู่ตลาดนะคะ อาจจะต้องเออขอความช่วยเหลือจากจังหวัดนะคะ ทางมหาลัยเองก็ยินดี เพราะว่าไปเจรจากันแล้วว่า ในกรณีที่มีตลาดนัด ในกรณีที่มีงานนะคะ ผลิตภัณฑ์จากของของ ชัยนาทนะคะ จะเข้าไปสู่ตรงนั้น แล้วเป็นสินค้าที่ทางคณะเกษตรจะรับรองให้ เพราะงั้นมันก็จะมีที่ออกที่ดีขึ้น แต่อย่างเมื่อสักครู่บอกว่าถ้าเราปลูกต้นสองต้น ถือว่าเอาเป็นผลไม้ไว้กิน ตัวมะละกอเองจะช่วยระบาย โอเคนะคะ